นะครับ มาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดกันนิดนะครับ พอดีนะครับ ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ พอดีมีลูกบ้านมาแจ้งความนะครับ อ่ะ มาดิ มึงยับมาดิ ยับมาดิ เอาเท่านั้นแหละ เอา มาทำอะไรครับ มาทำอะไร
มาเสียมั่งไง
มาแจ้งความ
แจ้งความ
แจ้งความเรื่องอะไร
ข่มขืน
ฮะ แจ้งความอะไรครับ
ข่มขืน
ข่มขืน
ครับ
มึงข่มขืนเขาหรือเขาข่มขืนมึง
คือไอ้ก้อย
ใครข่มขืน
ฉันเองครับ
เอ้า แล้วมึง แล้วคนข่มขืน มึงคนข่มขืนเขา แล้วก็มึงมาแจ้งความ
เออ
ดาดี้ ใส่กระแจมือ
อะไร บอกเขาไม่อยากไปข่มขืน
เอา พันพรือ พันพรือนี่
ไปในบ้านนี่
อะไรมึงเล่าไม่เลยที่มึงมาแจ้งความกู พันพรือ กูได้โทรหานายบ้านเด่นโทร เอ้า
เขาข่มขืนเรา
เอา เขาข่มขืนเรา
เออ ในห้อง
คือใคร ใคร ใคร
ไอ้ก้อย
ไอ้ก้อย ไอ้ก้อยลูกใคร
ไอ้ดา
ลูกไอ้ดา โอเค ไอ้ก้อยลูกไอ้ดานะ
เออ
มาข่มขืนมึง แล้วข่มขืนเสร็จ แล้วก็ทีนี้ก็มันทำพรือมั่ง
ยันในคอ
มันยัน
เออ
ยันแล้วก็ทำพรือเลย
ไข่ลุก
ใครลุก ใครลุก
นั่นเราเองเลย
ฮะ ไข่ลุกตรงไหน ไข่ลุกตรงไหน
ตามนั่น
มึงไข่ลุก
เออ
มึงไข่ลุก มึงไข่ลุก
เออ
อะไรกันนี่ อะไร ตกลงว่าพอไข่ลุกเสร็จทำพรือเลย
น้ำบุ้งนะเว้ย
เอา อะไร พันพรือนี่
น้ำแตก
เอาน้ำแตก อุบาทว์จริงมึงจัด อารำมาไปนี่ ตกลงว่าสรุปว่าคือมึงถูกไอ้ก้อยข่มขืน
เออ
เสร็จทีนี้เสื้อผ้ามึงไปไหนแล้ว
สูญเสียแล้ว
สูญเสียแล้ว ฮะ
ไม่หมด
สูญเสียแล้ว ใครเอาลักซ่อน
ไอ้ก้อย
ไอ้ก้อยคนที่ข่มขืนมึงลักซ่อน
เออ
ตกลงว่านี่มึงนุ่งผ้าใครมานี่
นุ่งผ้าหญิง
นุ่งผ้าคนหญิงมา ผ้าใคร ผ้าใคร
ของมันนั่นแหละ
เอา มึงเอาผ้ามันแหละ มึงวิ่งออกมา
เออ
มึงเอาผ้ามันวิ่งออกมาแจ้งกู
มันเล่นล่ะ
ฮะ
มันเล่นล่ะ
ตกลงว่าใครข่มขืนใครนี่
ฉันเองครับ
เอา ตกลงมึงก็ ไอ้ยาจะหัวจังกับมึง ฉันเอง
ครับ
ตกลงว่าเซนข่มขืนก้อยหรือว่าก้อยข่มขืนเซน
ก้อย
ข่มขืน ข่มขืนใคร
ข่มขืนเรา
ตกลงว่าสรุปว่ามาแจ้งความใช่ไหม
ใช่
แจ้งความว่าก้อยข่มขืน
เป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐาน แล้วก็เดี๋ยวโทรบอกนายบ้านนะ
ใช่
โทรบอกนายบ้านแล้วก็พาเซนไปขังไว้ที่โรงพักจะนะก่อนนะ
ทำไมเลย
ฮะ
ไอ้ก้อย
ไม่แหละ พอแจ้งความเสร็จแล้วมัน แล้วก็ขังไอ้เซนก่อนแหละ ผู้เสียหาย
เขาทำอะไร
ขังไว้ก่อนเลย
เพิ่งก่อน
ฮะ
เพิ่งก่อน
ไม่แหละ แจ้งความเสร็จแล้ว ขังเซนไว้ที่โรงพักจะนะนะ
ทำอะไร กูอะไรเลย
เอ้า คนแจ้งก็ขังคนแจ้งเลย
ทนายมา ทนายมา
แล้ว
ตรวจ DNA ก่อนเลย ว่าถูกข่มขืนจริงไหม
จริง
ไหนเออ ไหนเออ มันข่มขืนมันพรือ
ที่บ้านมันนั่นแหละ
ที่บ้านมันใช่ไหม เดี๋ยวไปถ่ายรูป เดี๋ยวไปถ่ายรูป แล้วก็ มันผือเลย
ไปทำเป็น เดี๋ยวไปทำเป็นก่อน
ทำเป็นสารภาพ
ทำเป็น เออ
ทำเป็นรับสารภาพนะ เอา ดาดี้ เอากระแจมือมาใส่เซ็นก่อนมา
อีลูกกระแจมืออยู่ไหนเลย
เออ ลำกระเชียก ลำกระเชียกอ้วนปูได้มานี่
ไอ้ก้อยต้องตัดผิดกู
อ๋อ หน่อ ไอ้ก้อยหน่อ ย่ำกูชัด
ใช่ กูที่งาน
อ๋อ หน่อ
กูเพิ่งเอง
อ๋อ ตกลงว่าแจ้งความนะ
เออ
สตินี่ นี่ใครนี่ มึงมาแจ้งความกับใครนี่ มึงมาแจ้งกับใครนี่ มึงมาแจ้งกับใครที่มึงมานี่
นายบ้าน
นี่ไม่ใช่นายบ้านแล้วนี่ มึงมาแจ้งกับใคร ที่นั่งที่เลี้ยงอยู่กับมึงนี่ เป็นผือ เป็นผือ
ลูกน้อง
มันน่ะ เป็นผือเขาเรียกอะไร
เป็นลูกน้อง
เออ เอาลูกน้องกับลูกน้อง สตินี่เวลาแจ้งความที่โรงพักกัน
ใช่
มึงต้องบอกตำรวจชื่อจริง ชื่อมึงชื่อว่าเซ็นไหม
ใช่
ชื่อจริงมึงชื่ออะไร
เซ็นฮีครับ
ฮะ
เซ็นฮีครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรวะ